เวลานั้นนะมันจำกัดนะ เรามีเวลาจำกัดมาก ไม่มีวันนี้สองครั้งนะน้ำที่ไหลผ่านเราไปนะ ใบไม้ที่ปลิดตัวเองจากขั้วหล่นลงทับถมบนผืนดิน ผ่านแล้วผ่านเลยนิรันดร์ ไม่อาจกลับมายังจุดเดิมได้อีกแล้ว อายุสังขารของเราที่ไหลผ่านเราไปทุกวันทุกคืนทุกหลับตาลืมตานั้น มันเรียกคืนไม่ได้พระพุทธองค์จึงตรัสเตือนเอาไว้ว่าคโนโวมาอุปัจจคา อย่าปล่อยเวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า นะ ฉะนั้น เราต้องคิด ว่าในเมื่อเรามีเวลาจำกัดเราจะบริหารจัดการชีวิตยังไงบริหารจัดการหน้าที่การงานยังไง ให้พอเหมาะพอดีพองาม สรุปสั้นๆก็คือเราต้องไม่ประมาทใน5ฐานะ 1อย่าประมาทในชีวิตว่าจะยืนยาว 2อย่าประมาทในวัยว่ายังหนุ่มยังสาว 3อย่าประมาทในสุขภาพว่ายังแข็งแรง 4อย่าประมาทในเวลาว่ายังมีอยู่มากและ5อย่าประมาทในคุณงามความดีว่าเอาไว้ก่อนวันหลังค่อยทำ ถ้าเราไม่ประมาท เราจะลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ควรทำและเมื่อเราได้ทำในสิ่งที่ควรทำแล้ว งานก็สำเร็จชีวิตก็รื่นรม